สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์นะคะวันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาดูในเรื่องของ คำที่มีตัวการันต์นะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งเนื้อหาตรงนี้นะคะจะอยู่ใน หนังสือนะคะหน้า 120 นะคะหน้า 120 นะคะ ในเรื่องใน บทที่ 9 นะคะ คิดไปรู้ไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องของคำที่มีตัวการันต์นะคะ เรามาดูความหมายนะคะของตัวการันนะคะคืออะไรนะคะ เรียนรู้เรื่องการัน ตัวการันนะคะคือพยัญชนะที่มีไม้ทัณฑฆาตนะคะนักเรียนสังเกตนะคะ ตรงนี้นะลักษณะตรงนี้เราเรียกว่าไม้ทัณฑฆาตนะคะ อ่านว่าทัณฑฆาตนะคะกำกับอยู่ข้างบนนะคะ เวลาอ่านไม่ต้องออกเสียงพยัญชนะตัวนั้น ซึ่งตัวการันอาจจะอยู่กลางคำหรือท้ายคำก็ได้นะคะ เหตุผลนะคะที่อาจจะต้องมีตัวการันในภาษาไทยนั้นนะคะ เพื่อเป็นการรักษารูปศัพท์เดิมของคำนะคะ ที่เป็น ภาษา ต่างประเทศนั่นเองนะคะ อย่างเช่น ภาษาอังกฤษ ภาษาบาลี ภาษาสันสกฤตนะคะ ที่ไทยเนี่ยได้ นำมาใช้นะคะ หรือว่ายืมมาใช้นะคะ เนื่องจากว่า คำเหล่านี้นะคะจะออกเสียงยากนะคะ ก็เมื่อเราเติมตัวการันแล้วนะคะทำให้ออกเสียงง่ายขึ้นนะคะ ให้นักเรียนอ่านและสังเกตคำนะคะ อย่างเช่นชุดที่1นะคะ นักเรียนมีคำว่า โทรศัพท์ ประดิษฐ์ ประสงค์ พิสูจน์ ไปรษณีย์ หนังสือพิมพ์ ซีเกม คริส คอมพิวเตอร์ คีย์ พรินท์ แซนด์วิช มิเตอร์ เว็บไซต์ อินเทอร์เน็ต ปาล์ม ฟอร์ม ศาล นักเรียนสังเกตนะคะ ตัวหนังสือสีแดงนะคะ คำที่มีเครื่องหมายเห็นไหมคะ เครื่องหมายทัณฑฆาตนะคะกำกับพยัญชนะ กำกับพยัญชนะ จะไม่ออกเสียงพยัญชนะตัวนั้น อย่างเช่นคำว่าโทรศัพท์ นักเรียนสังเกตสิคะ จะมีตัวทอทหารการันใช่ไหมคะ เราจะไม่ออกเสียง เราจะไม่ออกเสียงเลย ตัวหนังสือที่เป็นตัวหนังสือสีแดงนะคะ สังเกตนะคะ ตัวหนังสือสีแดงจะมีทั้งพยัญชนะ แล้วก็ มีตัวทัณฑฆาตกำกับตรงนี้ เราจะไม่อ่านออกเสียงนะคะอันนี้คือวิธีการสังเกต ชุดที่1นะคะ ต่อมาค่ะดูชุดที่2ดวงจันทร์ วิทยาศาสตร์ เวทมนต์ สุราษฎร์ธานี ภาพยนตร์ นักเรียนสังเกตนะคะ ชุดที่2 ถ้าพยัญชนะซึ่งไม่ใช่พยัญชนะสะกดอยู่ข้างหน้าพยัญชนะที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับ ก็ไม่ต้องออกเสียงพยัญชนะที่อยู่ข้างหน้านั้นด้วย เราจะไม่ออกเสียงเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นคำว่าดวงจันทร์เห็นไหมคะทอรอแล้วก็ตัวการันต์ตรงนี้เราจะอ่านการันต์ แต่ถ้าเป็นเครื่องหมายเดียวๆแบบนี้เราจะเรียกว่าทัณฑฆาตนะคะ ห้ามสับสนนะ สังเกตตรงสีแดงเราจะไม่อ่านออกเสียงนะคะ ถัดมาค่ะนักเรียนขาดูต่อนะชุดที่3ชุดที่3นะคะมีคำว่าบริสุทธิ์เปรมปรี กาฬสินธุ์พืชพันธุ์สังเกตนะคะถ้ามีสระอยู่ที่พยัญชนะที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับก็ไม่ต้องออกเสียงพยัญชนะและสระนั้นด้วยสังเกตนะมีทั้งพยัญชนะและสระแล้วก็มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับ ถ้ามันอยู่บนเครื่องหมายแบบนี้เราจะอ่านว่าตัวการันต์แต่ถ้ามันเดี่ยวๆเราจะเรียกว่าไม้ทัณฑฆาตนะคะสังเกตตรงสีแดงตรงนี้นะคะเราจะไม่ออกเสียงเช่นกันนะคะ ตรงนี้นักเรียนเห็นข้อแตกต่างแล้วเนาะ ให้นักเรียนอ่านแล้วก็สังเกตเรียบร้อยแล้วนักเรียนสามารถดูเนื้อหาเพิ่มเติมได้นะคะในหนังสือเรียนวิชาภาษาไทยหน้า120นะคะอันนี้ครูก็ได้อธิบายเพิ่มเติมให้นักเรียนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็มีเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ